ค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะ ก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะค่ะเป็นกำลังใจให้ทางช่องคองพารวยเนาะค่ะเพื่อที่จะหาคลิปเด็ดๆดีๆมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้แอดก็ได้มาอยู่ ที่ปู่ฤาษีอินดำเนาะค่ะต้นคอลมลุกเนาะค่ะที่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านรอติดตาม ว่าจะมีแนวทางตัวใดเนาะค่ะในมื้อนี้แอดก็ได้มาติดตามให้พี่น้อง เอฟ ซี แล้วเนาะค่ะ ไปรับชมรับฟังจากปู่อินดำเลยค่ะว่า จะได้แนวทางฝากพี่น้องตัวใดเนาะค่ะ
ดวงคันซื้อเกินดวงแล้วมันบ่ออก เลขอยู่ในแขนปู่ข้างซ้าย คันลูกหลานซื้อบ่ถือ พากันไปหาบวชซะลูกหลานไปทำงานก่อสร้างซะเด้อ งวดนี้
ว่าแบบนี้ปูเสียวนี่ละ
ปู่ว่า มันยังขาด หิน มันยังขาดหินขาดหยังอยู่ลูกหลาแล้วแต่ลูกหลานสิมี
โอ้หลายอย่างอยู่ดอกปู่
จิต มีใจลูกหลานเด้อพิจารณาซอยปู่ลูกหลาน้ำสิท่วมแล้วซ้ำซ่าหน้านี่เป็นนาแล้งยังบ่ทันมีฝนมีฟ้า
เออ
คันลูกหลาน มีจิตศรัทธาแล้วแต่ลูกแต่หลานลูกหลานเด้ออย่าเฮ็ดผู้เดียวเฮ็ดได้หลายคนลูกหลาเฮ็ดเอาหลายๆคน
บ่ยากดอกปูว่าแต่ โชคหมานคักๆกันตอนเดียวเนี่ย
เทียนมันบ่ร้อนดอกคันเฮาว่ามันร้อนมันก็ร้อนคันเฮาว่ามันเย็นมันก็เย็น คันลูกหลานคิดว่าบุญผลานุสงส์มันยังหลายอยู่นั่น มันกำเข้ากองไฟมันก็บ่ร้อนดอก กำแน่นๆจังซี้ บีบแน่นๆลงมันก็เซาร้อนนั่น สาธุเด้อ ผู้ข้า ปู่ชัยชนะ ขอมอบเป็นของขวัญให้แก่ลูกแก่หลาน ทุกสิ่งทุกอย่างพระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพาลีหม้องใดก็ตามสร้าง เพิ่นสิมีภูมิมีที่จิตวิญญาณ ของพระภูมิเจ้าที่เพิ่นมีจริงเด้อลูกหลาไปไสมาไสไปมาลาไหว้ ทุกอย่างภูมิเพิ่นก็มีเจ้าที่เพิ่นก็มี จึงได้มาเวียนว่ายตายเกิดจึงได้มารับใช้กรรม อยู่เมืองมนุษย์ภพนี้ เลขอยู่ในแขนปู่นี่ จำคำปู่ไว้เด้อลูกหลา ปู่สิให้เป็นของขวัญให้ลูกให้หลานภายในเดือนนี้
สาธุ
ให้ลูกให้หลานพอได้ไปใช้ไปสอย ขอให้มึงอยู่ให้มึงอยู่เด้อ
ปูเหยียบไปเลยสาธุ
คันปู่ให้ปานนี้คันออกมาคันบ่ได้ มาบวชเป็นชีพราหมณ์นำปู่นี่เด้อลูกหลานเด้อ จักสองมื้อสามมื้อลูกหลา
สาธุ ปู่เหยียบไปโลด
ให้ลูกให้หลานเด้อบวชได้ปู่ก็ให้ลูกให้หลานมีโชคมีชัยสุขผู้สุขคน
ผู้หญิงบวช พระเด้อผู้ชายบวชชีพราหมณ์
เดี๋ยวให้ลูกให้หลาน มื้อ
ผู้ชายบวชพราหมณ์
มื้อวันที่สิบเก้าคันมีโอกาส พากัน มาลำใส่แค้นให้ปู่ฟังแหน่ ขอหมากสดเด้อลูกหลามื้อนี้ปู่บ่เคี่ยวดอก
ที่แล้วหนุ่มคู่กันเถอะวันนี้
มื้อหน้าปู่สิเคี่ยวหมากสดนำลูกนำหลาน
ได้ปูได้อยู่ ได้ได้
บ่ต้องการหยังลูกหลาขอแต่ว่าหมากเท่านั้นมาเคี่ยวมาสันก็พอแล้ว
ไม่จอย ไม่จอยพี่
ได้ลูกหลานจะจัดมาหามาต้อนมารับมาให้มาถวายดอกปู
หนูเอ้ยปู่ให้เด้อลูกหลาเอาไปซื้อส่งไหม
ครับครับครับ ครับส่งแจกดูโอ้ยซื้อไม่เลยแล้ววันนี้
เอาไปปู่ให้
อย่าซื้อต้องหกสองนั่นล่ะเบิ่งดีๆ
เออแมน
เออ
เที่ยวนี้ มั่งหนึ่งนี่ปู่บอกหัน
ที่เป็น
หันหัวลงเที่ยวนี้บ่ต้อง
เจ็ด หกเจ็ดเจ็ดหกซื้อไปเลย
ให้มันอยู่จั่งซี้ล่ะ
เจ็ดเดี๋ยว อยู่ได้แล้วว่าปึกครับปึกแล้วบันบัว
เจ้าปึกไป
ครับ นำไปเลยเจ็ดหกหกเจ็ดนั่นน่ะ
ให้ลูก ให้หลานเด้อลูกหลานเด้อ
เนี่ยมาปัว
มีโชค
แล้วก็เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนำ
มีชัย
เออเจ็ดก็โอเค
แน่
เฮ็ดหยังทำหยังให้ลูกให้หลานได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาอย่าเจ็บ
มามากราบเด้มากราบเด้
อย่าป่วยอย่าจนให้ลูกให้หลาน
สำคัญตัวนี้แหละ
ช่วงยังมีชีวิตอยู่น่ะให้ประกอบคุณงามความดีสร้างสมบุญญาบารมีเด้อลูกหลานเด้อให้มีความเมตตาหลายๆพรหมวิหารสี่นี่มีหยังแหน่เพิ่นว่าเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาอย่าขาดสี่อย่างนี้คันผู้ใดบ่ขาดสี่อย่างนี้บ่เจ็บ
เออ
บ่จนบ่ทุกข์บ่ตาย มีแต่สิเหลืออยู่เหลือกิน
เนาะเข้าไปไปฮอดบ้านคิดว่าพ่อ
ให้หลายเท่าใด มันยังมาหลายกว่าเก่าลูกหลาให้คนเด้อ สำหรับมื้อนี้เห็นลูก
แต่ระวังนะตัวนี้นะนี่ตัวสองตัวนี้
เห็นหลานมาหลายๆก็ดีใจหลายมาเยี่ยมมา
เนี่ย
เออ
ยามปู่ปู่บ่ต้องการหยังลูกนำหลาน
มันจะปีนเข้า
คืออย่างงดก้อนกินเขาเนี่ย
ดอก ต้องการคืออย่างเดียวให้ลูกให้หลานมีสุขมีชัยมีสุขมีลาภให้อายุมั่นขวัญยืน
จังซี่ตัวว่าติ
ปู่อิ่มทิพย์ฉันทิพย์แล้วบ่ต้องการหยังนำลูกนำหลานดอกเว้าก็เว้าหยอกเว้าลูกเว้าหลานไปเห็นลูกเห็นหลานมายามปู่ก็ดีใจ เห็นมายามดูๆปู่ก็แฮ่งดีใจหลายมาโลด คันมีโอกาสมา เออก็มีหมากมีพลูมาต้อนปู่ก็ดีคือกันบ่มีก็แล้วไปเด้อลูกหลานเด้อบ่รบกวนลูกหลานเด้อ
โว้ยมากันสิ มีแนวมาฝากก็ดอกบัดรุ่น
มีหยังถามบ่
เออ
ก็บ่มีหยังดอกปู่เอ้ยลูกหลานมากันหลายๆก็มาหวังเพิ่งบาเพิ่งผ้าบารมีบุญบารมีของปู่นี่ล่ะให้ปู่
แต่ว่า
ปู่บ่เคยเขียนใส่มือใส่เด้อ
โปรดปู่ปาน
ร่ำรวยๆโอ้ดีใจเห็นลูกหลานมางวดหน้าจะพากันเจ็บท้องเด้องวดสิมานี่เจ้าโอ้เด้อ เออ
ปัญหาคือเลยบ่เก็บดอกปู
ผู้มักโลภอย่าซื้อหลาย
การได้เจ้ามือเขานั่นล่ะย้านเขาบ่ขายให้
เด้อ ซื้อแล้วก็หนีตัว เอาอยู่ดีมีแฮงซะบัดนี้
คันเขาขายให้ก็สิบ่เก็บดอกของนั่นน่ะ ย้านแต่เขาว่าเขาสิเซานั่นล่ะเจ้ามือเขา
ซื้ออะไรก็ว่าขายให้
อุปฏิภาหายะอดิสันติตารมามหังพุทธัง โรตินางนาคานาครายตังจิตติจิตตังนามามิหังพุทธังภควา
เออ
นโรตินางอุกนามาเสมาพุทธังนะเฮงเฮงนะลือลือนะพาพา
ว่ามันเป็นจังซั่น
เจ้าหัวแตกเนี่ยย่ำย่ำอยู่จังสี่เว้าดีอยู่แต่ว่ามันฮอดบ้านเนาะ จ้อยจ้า
จะมาปูเขียนให้ร้านมัน
หัวแตก
ปูเขียน ปูเขียนอยู่
ว่างวดนั่นบัก สามหกเลย
น้ำปูแล้วก็ขาด ก็ได้หนังสือ ยับเขากัน พอ ยับเขากัน
เอออย่ามาโลด
ตัวตุกตุกกันนั่นเด้อ กันนะ ที่ไร
ตัวกันหกสองห้าสอง ตัวแท้หกสองตัวกัน ห้าสองกับเก้าห้า
เก้าห้า
ตัวแท้คือหกสอง วงกลมให้พร้อมครับพี่น้อง
ตัวกันตัวกัน
บ่เดียว ผู้เดียวมาให้
ปูนะคะ
สิมันหักจะตกใจที่
ว่าว่าไม่ดำ
มีแนวใส่หนีเพิ่นอยู่ไหมบ่
มาตาปลาอ่อน ชื่อผู้ถือเจ้าเสือนี่
จ้าจ้า
เรื่องมันเรียกนางออกรถหกสองฮะ
ยังมีเข้าหัวเสียบแล้ว
ไอ้นี่เขียน
แล้วตัวออกไปคุณก้อน
เดี๋ยว
ไปเอา นี่ดำมาบ่ได้ดอกลูกป้าอ้อยแล้วปูเอ้ย
เรียกเรียกเรียกนางออกบ่เกินหกสองดอก
ครับผม
เนี่ย เอานี่ มันฟักจะบังเลย
ของดี
ไปเอา
ขอได้ปัว
เออเดี๋ยวเขียน
ขอจะไปนะโอ้
เออได้ได้ได้
ไปละไปคู่กัน
สิพากันกลับติ สิพากันกลับไปว่าแท้ ย่านครัวให้ตีนี่ก็ได้
เมื่อให้หลวงปู่คำมากมันหนาว
เอาไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะครับผม
ทุ่มเลยบัดเนี่ยคันทาน
แปดห้าหนึ่ง หกสองนะพี่น้องไปตัดเลนกันหกประตูแปดห้าหนึ่ง อ่าเป็นปูเพิ่นก็ให้ปูชัยชนะอ่าปูชัยชนะ
เห็นแบบเลยว่าอยู่เบิ่ง
ที่ต้นคอล้มลุกพี่น้องนะต้นคอล้มลุกกันนะพี่น้องเนาะ
โอ้โห
อ่าช่วงนี้
หูสี่ก่อน หูหยัง
จะดันแล้ว
ยุ่ง
ให้ท่านผู้ชมออกไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันคนละใบสองใบสามใบนะครับผม
ปวดขา
เพื่อจะมีโชคกันในวันที่สิบเจ็ด อ่าสิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะพี่น้อง อย่าลืมนะครับแคปหน้าจอไว้แคปหน้าจอไว้ให้พี่น้องแคปหน้าจอไว้
เดี๋ยวร้านยี่สิบบาทเลยเด้อ
เออ
ไหน
แล้วไปร้านยี่สิบบาท
ไหนทำตัวนี้
นี่ครับพี่น้องท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้แคปหน้าจอ